สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Cyansky นะครับ ก็คือรุ่นเป็นไฟฉายคาดหัวรุ่น HS7R นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมีการขายมาแล้วประมาณสักปีหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าเขาได้ออกรุ่นอัปเดตมาก็คือตัวนี้ครับนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเงินนะครับนะแล้วก็ มีการทำลวดลายใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ LED ตรงนี้นะครับนะจะเป็นหลอด Lumileds นะครับนะ L1HX นะครับนะก็ความ จะมีค่าแสง 4000K เหมือนกันนะครับ แต่หลอดตัวนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะดีกว่าหลอดรุ่นเก่าที่เป็น Osram P9 ก็คือมันมีความพุ่งมากกว่านิดนึงนะครับนะแบตเตอรี่ข้างในก็เป็น 21700 นะครับ การชาร์จตรงนี้ Type C นะครับ เป็น Type C สามารถที่จะ ชาร์จได้นะครับ สะดวกเลยนะครับ อยู่ที่หัวตรงนี้นะครับ เป็นไฟฉายที่มี2สวิตช์นะครับนะสวิตช์บนตัวนี้ก็คือควบคุม floodlight spotlight ครับ แล้วก็ สวิตช์ตรงนี้นะครับจะควบคุม floodlight นะครับนะท้ายแม่เหล็กนะครับ แบต 21700 นะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวแบต 21700 ที่ผมว่าค่อนข้างดีนะก็คือมันเบาด้วยนะครับนี่ครับแบตเตอรี่เขา นะครับลุยกันได้ยาวๆเลยนะครับนะ ท้ายแม่เหล็กนี่ดีมากๆนะครับนะดูดแรงมากนะครับ นะ ในส่วนของนะครับสายคาดนะครับนะสายคาดก็จะเป็นแบบ ลักษณะจะเป็นผ้าหน่อยนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างกว้างครับข้อดีคือค่อนข้างกว้างจะใส่สบายมากนะครับในส่วนของ bracket ก็คือตัวแป้นยึดตัวกับตัวไฟฉายเนี่ยตัวนี้จะเป็น เหล็กนะครับนะเป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้นะครับนะข้อดีคือทนทานนะครับแต่ถ้าพูดถึงข้อเสียคือผมจะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันทำให้ถอดไฟฉายยากแล้วก็อาจจะ ทำให้เกิดการขูดขีดที่ตัวไฟฉายบ้างนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ลุยๆเราไม่ได้แคร์เรื่องนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะโอเค นะครับ ไปดูในส่วนของลูเมนส์นิดนึงนะครับนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับสปอตไลท์นะครับความสว่างสูงสุด 2,800 ลูเมนส์เห็นไหมครับนะก็จริงๆแล้ว 2,800 ลูเมนส์เปิดได้ประมาณสัก 1 นาทีนะครับก็จะ drop มาที่ high นะครับนะ ก็ลากได้จริงๆเนี่ยนะครับพอมัน drop มาที่ high แล้วเนี่ยก็ลากได้จริงๆประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ระยะแสง 186 เมตรนะครับในส่วนของ high เนี่ยก็ 800 ลูเมนส์นะครับเปิดได้ 6 ชั่วโมงก็จะ drop ก็จะมันก็ต้อง drop ลงมาอีกสักหน่อยนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ 6 ชั่วโมง medium นะครับ 200 ลูเมนส์นะครับ 26 ชั่วโมง แล้วก็ low 50 ลูเมนประมาณ 100 ชั่วโมง โหมดที่น่าจะได้ใช้บ่อยนะครับก็คือ medium กับ high นะครับถ้าเกิดเราใช้ในการเดินป่าหรืออะไรพวกนี้นะครับในส่วนของ floodlight นะครับ Turbo 2,000 ลูเมนส์นะครับเปิดได้ 4.5 ชั่วโมง จริงๆแล้วก็เท่ากันครับประมาณสัก 1 นาทีมันก็จะค่อยๆ drop ลงมานะครับก็ เปิดได้ตรงนี้นะครับนะเขาบอก 4.5 ชั่วโมงนะครับระยะแสง 91 เมตร High นะครับ 900 ลูเมนส์นะครับอ๋อโทษทีครับ High นี่คือ 500 ลูเมนนะครับเปิดได้ 9.5 ชั่วโมงนะครับ Medium 100 ลูเมนเปิดได้ 48 ชั่วโมง แล้วก็ Low 15 ลูเมนเปิดได้ 140 ชั่วโมงนะครับนะ การตกกันกระแทกก็ 2 เมตรครับตรงนี้นะครับนะ IP 68 นะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับ นะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมี runtime graph ให้ด้วยนะครับนะว่าการลด พวกระดับแสงเนี่ยลดลงยังไงบ้างนะครับเนี่ยเปิดเห็นไหมครับ 2,800 ลูเมนก็จริงแต่ว่ามันได้ไม่นานนะครับ มันก็จะประมาณสักนาทีหนึ่งก็ค่อยๆ drop ลงนะครับ นะอยู่ที่ประมาณสัก 800 ลูเมนส์แล้วก็ลากยาวๆเลยครับชั่วโมงกว่าค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วระดับที่เพียงพอก็ประมาณสัก 400-500 ลูเมนส์นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เป็น runtime graph ของ Spotlight นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น runtime ของ Floodlight นะครับนะโอเคนะครับ ทุกตัวมันร้อนมันก็ต้อง drop อยู่ดีแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นไฟฉายอะไรก็ตามนะครับนะ โอเคนะครับนะตัวนี้ก็เป็นข้อมูลของ HS7R นะครับ เราไปดูการใช้งานกันเลยครับว่าจุดไฟฉายตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้ก็ง่ายมากครับนะกด1ครั้งนะครับก็จะ เป็นการ ดูสถานะนะครับของแบตเตอรี่นะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าเราจะกดปุ่มไหนก็ตามนะครับนะปุ่มข้างตรงนี้ก็มันจะยังไม่เปิดนะครับนะ ถ้าต้องการที่จะเปิดนะครับก็ต้อง นะครับกดค้างไว้นะครับ ปึ๊บนะครับ มันก็จะเปิดโหมดที่มันจำล่าสุดนะครับนะในส่วนของ Spotlight จะจำได้แค่ Low กับ Medium นะครับ High กับ Turbo มันจะไม่จำนะครับพอติดแล้วเราก็กดไล่ไปครับLow Medium High Turbo นะครับประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ Floodlight นะครับ ถ้าเราอยากจะไป Floodlight เนี่ยเราอาจจะปิดก่อนก็ได้ครับกดแช่ก็ปิดนะครับหรือจะมาที่ปุ่มนี้เลยก็ได้นะครับ กดแช่ปุ๊บเปิดนะครับนะแสงจะออกอมเหลืองสวยเลยนะครับ เหมือนกันครับระบบการทำงานก็คือพอมันติดแล้วปุ๊บนะครับกดไล่ไปเลยครับอันนี้ low medium high turbo นะครับ low medium high turbo ไม่มีโหมด ในส่วนไม่มีในส่วนของ strobe ไม่มีในส่วนของโหมดกระพริบนะครับนะ นั่นก็คือไฟฉายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสลับไปสปอตไลท์นะครับนะกดแช่ค้างไว้ปุ๊บนะครับตอนนี้กลับมาที่สปอตไลท์นะครับ นะครับตอนนี้เปิดที่โหมด High นะครับไฟฉายมี proximity sensor นะครับทุกท่านเห็นไหมครับเมื่อกี้ นะครับจะมีเซ็นเซอร์ลดระดับแสงนะครับเวลาที่เราเปิดในโหมดแรงแล้วมันเข้าใกล้วัตถุอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับอย่างเช่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกรณีที่ ไฟฉายมันเปิดติดเองอย่างเงี้ยนะครับในกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้นะครับ อันนี้คือดีเลยนะครับ ในส่วนของการล็อกไฟฉายนะครับนะก็ ที่ปุ่มสวิตช์ของสปอตไลท์เนี่ยนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะ ล็อกได้ง่ายดายเลยนะครับโดยการกดแช่ค้างไว้ครับพอมันเปิดปุ๊บกดรอไปอีกครับนิดนึง รอมันกระพริบแบบนี้ครับตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานะล็อกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ไฟฉายล็อกแล้วเรียบร้อยครับปลอดภัยถ้าต้องการที่จะปลดล็อกนะครับก็กดค้างไว้เหมือนเดิมครับจนกว่า มันจะเปิดไฟนะครับระดับต่ำขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับนะ โอเคนะครับนะนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับนะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับใช้งานง่ายสะดวกดีมากนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็ เดี๋ยวเราไปลองเดินดูแสงกันครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับโหมดสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ตัวนี้คือ low นะครับก็ มองเห็นได้ในระยะประมาณสัก 10-20 เมตรนะครับค่อนข้างพุ่งดีนะครับ เป็น spot กลมๆนะครับ ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็แสงก็จริงๆแล้วขอบไม่ได้ตัดมากนะครับ ขอบมนๆหน่อย แต่ก็โอเคไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าทำให้ปวดตามากนะครับนะสามารถที่จะเดินในป่าได้นะครับในโหมด low นะครับนะ ไปดู medium ครับนี่ medium ครับโอเค ผมบอกเลยว่า medium เนี่ยน่าจะเป็นโหมดที่เราใช้บ่อยนะครับนะในป่านะครับ นะ medium นะครับแสงออกจะติดเขียวนิดนึงนะครับนะติดเขียวนิดนึงตามสไตล์หลอด SFT 70 นะครับ ก็โหมดนี้น่าจะใช้บ่อยครับในการเดินป่านะครับหรือว่าใช้งานทั่วไปนะครับ ไปต่อเลยนะครับมาที่ High ครับทุกท่าน High เนี่ยจะเป็นโหมดที่ใช้กันบ่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่าจะต้องไปเดินป่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเป็นโหมดที่ดีมากสว่างดีมากแล้วก็พุ่งไกลนะครับเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยครับนะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยติดเขียวแล้วนะครับเพราะว่าโหมดมันแรงขึ้นมาแล้วนะครับ เทอร์โบก็จะตัดมาที่โหมดนี้นะครับเทอร์โบประมาณ1นาทีมันจะ drop มาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ เทอร์โบนี่สว่างมากๆนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ว้าว เทอร์โบเนี่ยจะ drop มาที่โหมดนี้นะครับจะ drop มาที่โหมดนี้ เนี่ยใช้งานในป่าก็ไม่มีปัญหาครับนะเราเห็นวัตถุเห็นพื้นเห็นอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับนะ เนี่ยครับ เทอร์โบได้1นาทีครับเพราะว่าหลอดนี้มันมีความร้อนสูงมากนะครับนี่ครับตอนนี้กำลังลดระดับลงมาแล้วนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย high นี่ก็เหลือๆแล้วนะครับนะสำหรับการเดินป่าการใช้งานทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วมันใช้งานในป่าเนี่ยมันก็โอเคนะครับจริงๆแล้วไฟฉายตัวนี้ถูกออกแบบมาเหมือนกับเป็น work head lamp นะครับก็คือไฟฉายเพื่อแบบทำงานปฏิบัติงานอะไรพวกนี้นะครับในโรงงานไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานแบบในป่าเนี่ยมันก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับนะเนี่ยครับเทอร์โบก็ drop ลงมาแล้วประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนทุกท่านเห็นนะครับนะ ก็ ป้ายตรงนู้นนะครับอยู่ห่างจากผมราวๆสัก เกิน50เมตรอยู่นะครับนะพุ่งไกลมากนะครับแสงดี นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ floodlight นะครับขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกท่านในส่วนของ floodlight นะครับอันนี้คือ low นะครับก็พอที่จะพอเดินในป่าได้แต่ยังไม่ดีนะครับค่อนข้างเบานะครับ ผมไป medium เลยนะครับ medium โอเค medium เดินในป่าได้ครับนะ น่าจะ เพียงพอนะครับต่อการเดินในป่าแต่ถ้าวิ่งไม่โอเคนะครับนะ แสงดีครับแสงสวยออกเหลืองนะครับสบายตา ไปที่ high ครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า high นี่จะเป็นโหมดที่ถ้าผมจะต้องไปเดินป่าวิ่ง trail ผมจะใช้โหมดนี้นะครับมันก็พุ่งไม่ได้ไกลมากนะครับนะแต่ก็ ป้ายนั้นอยู่ห่างจากผมราวๆ50 เมตรขึ้นเนี่ยนะครับผมมองเห็นนะแต่ว่าในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนะ เดี๋ยวไปเดินเข้าป่าดูครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับทุกท่าน เข้าป่าเนี่ยมันจะเห็นสีสันของวัตถุต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับนะผมเห็นระยะสัก 10-15 เมตรเนี่ยชัดเจนครับนะนี่คือข้อดีของไฟฉายตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้แสงขาวแสงเหลืองได้ตามสถานการณ์เลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยตอนนี้เดินเข้ามาในพื้นที่ป่าแล้วครับทุกท่าน เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ตรงที่อยู่ตรงมุมมืดตรงนั้นประมาณสัก15 เมตรจากผมเนี่ยก็ผมยังมองเห็นทุกอย่างชัดเจนครับนะ ไม่มีปัญหาเลย ขอไปโชว์เทอร์โบนะครับ เทอร์โบอยู่ได้1นาทีก็จะตัดมาที่ high ครับนะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเราอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับ มันเปิดพื้นที่ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับกว้างสว่าง แสงสวยนะครับ ใช้แล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับตัวนี้ floodlight เนี่ย spill เขาคุมถึงเท้านะครับทำให้ใช้งานในการเดินป่าได้ค่อนข้างดีเลย นะครับ นะ การใช้งานแบบ ในบ้านหรือในโรงงานพวกงานซ่อมหรืองานตรวจอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้แสง drop ลงมาแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับก็ไฟฉายก็มีการควบคุมอุณหภูมิที่ดีครับนะ 2,000 ลูเมนในขนาดหัวที่ไม่ได้ใหญ่มากแบบนี้มันเปิดได้ไม่นานหรอกนะครับก็ประมาณสักนาทีหนึ่งทำนองนั้นนะครับแต่ว่า high นี่ก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปแล้วนะครับแล้วก็ลากได้ยาวๆเลยนะครับ500 ลูเมนนะครับ โดยรวมก็ เป็นไฟฉายที่ดีครับนะเป็นไฟฉายที่ดีน่าใช้งานนะครับ แล้วก็ แสงสปอตไลท์ floodlight นะครับนะดีมากๆนะครับมีทั้งแสงขาวและแสงเหลืองให้เลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับโดยรวมเป็นไฟฉายตัวที่ผมชอบนะและผมก็อยากจะพามันเข้าไป เดินป่าวิ่ง trail ด้วยนะครับเพราะว่าผมเลือกแสงได้หลายรูปแบบนะครับนะถ้าจะปรับปรุงอะไรก็น่าจะมีในส่วนของระบบ UI ครับนะก็คือผมอยากจะให้เขาซ่อนเทอร์โบนะครับแล้วก็มีโหมดกระพริบนะครับ ประมาณนั้นครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับเกี่ยวกับไฟฉายคาดหัว Cyansky HS7R นะครับรุ่นอัปเดตนะครับรุ่นอัปเดต นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวโชว์เทอร์โบให้ดูอีกรอบครับนะปุ๊บอ๋อเมื่อกี้เป็นเทอร์โบนะครับมันตัดมาเห็นไหมครับ Low Medium High Turbo ครับนี่เห็นไหมครับ เทอร์โบที่ถนนสว่างไหมครับ สว่างมากๆเลยนะครับนะ ก็ขอขอบคุณนะครับทางค่าย Cyansky แล้วก็ร้านนะครับ Emergency Gear Backpack นะครับที่สนับสนุนการรีวิวในครั้งนี้นะครับ เป็นไฟฉายที่ดีมากๆครับแล้วก็ผมก็ประทับใจตัวนี้มากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ